อัปเดตจุดเปลี่ยน 5 ข้อ iPhone 14 ที่จะมาในปีนี้ครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐.
สำหรับคุณที่เป็นแฟนๆ iPhone นะครับ คงจะทราบแล้วว่า iPhone 14 ปีนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนโฉมชุดใหญ่เลยฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับว่าไอ้จุดที่มันจะเปลี่ยนนะจุดหลักๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ 5 ข้อหลักๆนะครับที่จะเอามาแชร์กันวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่านะครับข้อมูลที่ได้มานี้เป็นการ search ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ที่คิดว่าเป็นแหล่งที่ให้ข้อมูลที่ส่วนใหญ่และจะตรงมาตลอด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ Apple ก็เป็นการปิดความลับที่ดีมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอัปเดตในวันนี้อาจจะมีข้อที่จริง อาจจะจริงทั้งหมด หรืออาจจะมีข้อไหนที่มันไม่จริงก็ได้นะครับ จนกระทั่งวันที่ Apple Release นั่นแหละครับ พวกเราถึงจะทราบว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้แหล่งที่น่าเชื่อถือได้แจ้งมา 5 ข้อมีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 นะครับ คือไม่มีน็อตแล้วก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวติ่งนะครับที่อยู่ข้างหน้าด้านหน้ากล้องนะครับ บนที่เป็นเลนส์อะไรตรงนี้เขาบอกว่ามันจะไม่มีแล้วปีนี้นะครับ iPhone 14 จะหายไปแน่นอนนะครับ มันจะจากใหญ่มันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลง iPhone 13 ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็เล็กลงมา ซึ่งมันก็ improve ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า iPhone 14 เขาคาดว่าจะไม่มีแล้วนะครับ นั่นคือข้อที่ 1 นะครับ
목소리만 들릴 뿐. 있으면 해 here with me.
ส่วนข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าคุณคงจะทราบอยู่แล้วว่าดีไซน์นี้จะเปลี่ยนเป็นแก้วหมดนะเป็นกระจกเหมือน iPhone 4 iPhone 5 นะฮะ ถอยหลังเหมือน iPhone 4 iPhone 5 ซึ่งคลาสสิกมากนะฮะรุ่นนั้นชอบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอะไรรู้ไหมครับ มันจะหนาขึ้น คุณก็คงจะงงว่า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันต้องยิ่งทำยิ่งเล็กยิ่งบางสิ iPhone 13 นี่ก็โดน complain เรื่องว่าเอ้ยมันหนักขึ้นกว่า iPhone 12 เยอะมากเลยนะ แล้วตอนนี้จะหนาขึ้นอีกเหรอ แต่ว่ามันมีเหตุผลนะฮะ สิ่งที่หนาขึ้นแน่นอนคุณได้รับความหนาขึ้น แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็คือนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงเลนส์ที่มันปูดนูนมานี่มันจะไม่มีความปูดนูนของเลนส์แล้วมันจะเรียบไปกับกระจกด้านหลังเลยนะครับ รวมทั้งปุ่ม LiDAR อะไรพวกนี้ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ด้านหลังตรงเลนส์นี่มันจะเรียบ เพราะฉะนั้นด้านหลังโทรศัพท์ iPhone 14 นี้จะแบนเรียบเป็นกระจกไปเลยนะครับ นี่คือข้อที่ 2 นะครับ และก็ข้อที่ 3 นะครับปุ่มด้านข้างนี่ฮะ คุณจะมองเห็นไหมไม่ทราบนี่นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้จะโดน redesign ใหม่นะครับ redesign แต่ว่าไม่ได้เป็นรูปแบบอะไรที่มันใหม่ขึ้นมานะครับ มันจะโดน redesign ย้อนกลับไปเหมือน iPhone 4 iPhone 5 นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มปุ่มวงกลมคลาสสิกเหมือนที่เราเคยมีใน iPhone 4 iPhone 5 นะครับ ก็เรียกว่ามันก็จะถอยหลังลงมานิดนึงนะครับ
I've been thinking, I've been thinking.
อัปเดตข้อที่ 4 นะครับ คือ speaker นะครับรู speaker ตรงนี้นะครับที่เราเห็นนี่นะครับ จะโดนดีไซน์ใหม่นะครับ จะโดนดีไซน์ใหม่นะครับ จะไม่เป็นรูเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับ จะโดนตัดออกนะครับ เป็นช่องให้ ลำโพงมันได้มีเสียงออกมาได้ชัดมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของ speaker นะครับ แล้วก็การอัปเดตข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ใส่ Lightning นะครับเคเบิลตัวนี้นะครับ ก็ยังบอกว่า อาจจะมีบางรุ่นนี่นะครับที่ยังเป็น Lightning อยู่นะครับ ยังจะไม่ใช่ USB-C แล้วก็บางรุ่นอาจจะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาอาจจะเป็น USB-C นะครับ นี่คือการอัปเดตล่าสุดนะครับ 5 จุดหลักๆของ iPhone 14 นะครับที่เราคาดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไร มันมีข้อมูลใหม่ๆอะไรเข้ามาบ้างนะครับ จนกระทั่ง ถึงเดือนกันยาวันที่ release กันเลยนะฮะ จะได้ทราบว่า เราจะได้ยลโฉมกับ iPhone 14 ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมฝากไว้นิดนึง มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ถ้าคุณที่ชอบโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ของ Tesla นะฮะ ที่จะเป็น ที่ข้างหลังนี่จะมีโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ สามารถชาร์จได้ในตัว แล้วก็เป็น Satellite Phone ด้วยนะฮะ ไปที่ไหนก็มีสัญญาณโทรได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคุณที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ลองแวะไปดูคลิปนี้ฮะ มีลิงก์อยู่ข้างบนนี้นะครับ เกี่ยวกับ Tesla Phone นะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟน iPhone ก็ อยู่แค่ตรงนี้พอละ ฟังแต่ข้อมูลของ iPhone ก็พอนะครับ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ใครที่ชอบเรื่องอะไรนะครับ มี playlist แยกต่างหากนะฮะ ไม่ต้องมาไล่ดูทุกอย่างนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ผมทำนะฮะ ไปไล่เจาะเฉพาะเรื่องเลย โดยเฉพาะคุณชอบตัดต่อ เทคนิคการถ่ายวิดีโอเบื้องหลังนะฮะ การถ่ายโฆษณาเรื่อยต่ออะไรพวกนี้ตามได้ที่ช่องนี้นะครับ ผมมีข้อมูลไว้ให้คุณได้ชมกันเพลินๆสนุกๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.